วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นขวดออสเตรเลีย ต้นนี้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Brachychiton rupestris เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรเลีย เป็นต้นไม้ที่มีความโดดเด่นสวยงามสะดุดตาไม่ว่าจะเป็นลำต้นที่มีทรงคล้ายขวด ทรงใบเป็นพุ่มมีลักษณะแหลมเรียวเล็ก เป็นต้นไม้ไม่ผลัดใบค่ะ ต้นขวดออสเตรเลียหรือต้น Watson Tree เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่าย ทนแล้งเหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นแบบเมืองไทย เราสามารถปลูกต้นขวดออสเตรเลียได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ วิธีการดูแลก็ง่ายมากๆค่ะสำหรับพื้นที่ราบลุ่มนะคะ แนะนำให้ปลูกแบบยกโคกเหมือนทุเรียนค่ะ เพราะต้นขวดออสเตรเลียไม่ชอบให้น้ำขังรากของเขาค่ะสำหรับทุกท่านที่สนใจอยากปลูกทางสวนของเรามีทั้งต้นกล้าไม้ล้อมจำ